ทนายบิ๊กโจ๊กยื่นคัดค้านสน.เตาปูนคดีถูกโอนไปปปช.ออกหมายจับทำไม ทนายบิ๊กโจ๊กยื่นหนังสือขอให้พนักงานสอบสวนสน.เตาปูนยุติคดีบิ๊กโจ๊กเพราะโอนไปปปช.แล้วออกหมายเรียกอีกทำไมเชื่อสกัดนั่งผบ.ตำรวจ นายณัฐวิทย์เนติจารุทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจหรือบิ๊กโจ๊กเปิดเผยภายหลังเดินทางมาที่สนเตาปูนระบุว่าวันนี้มาในฐานะที่เป็นทนายความหรือตัวแทนของบิ๊กโจ๊กได้รับมอบหมายให้มาดำเนินการยื่นเรื่องหรือยื่นหนังสือเกี่ยวกับเพื่อติดตามทวงถามเกี่ยวกับประเด็นเรื่องที่ยังค้างอยู่ใน สน.เตาปูน ซึ่งตนเองกับบิ๊กโจ๊กมีความเห็นร่วมกันว่าที่สน.เตาปูนกำลังทำอยู่ไม่ได้มีอำนาจในการสอบสวนต่อไปแล้วขอให้ยุติการสอบสวนและรีบส่งสำนวนไปให้ปปช.ได้แล้ว รวมทั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบ.ตำรวจหรือบิ๊กต่อในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั่วอาณาจักรได้แจ้งว่าเกี่ยวกับเรื่องของบิ๊กโจ๊กทุกเรื่องที่เป็นอยู่มันเป็นเรื่องเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันให้พนักงานสอบสวนรวบรวมสำนวนส่งปปช.แต่ปรากฏว่ายังมีการดำเนินการและสื่อสารบอกสังคมว่ามีการออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊ก ซึ่งก็ยังงงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรเพราะบิ๊กโจ๊กก็ยังไม่ได้รับหมายอะไรเลยเพราะยังติดภารกิจอยู่ที่เชียงใหม่แต่มีการสื่อสารบอกสังคมว่ามีการนำส่งหมายไป และครั้งที่สองก็มีการสื่อสารบอกสังคมอีกในทำนองว่ามีการส่งหมายไปอีกเพื่อจะได้เข้าเงื่อนไขขอศาลออกหมายจับซึ่งบิ๊กโจ๊กเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าที่บอกไปส่งหมายนั้นคืออะไรว่ายังไม่มีใครเห็นยังไม่มีใครรับหมายดังกล่าว ซึ่งวันนี้ตนได้นำหนังสือของบิ๊กโจ๊กมายื่นต่อผู้กำกับสนเตาปูนเพื่อให้พนักงานสอบสวนที่กำลังดำเนินการอยู่ยุติการสอบสวนและรวบรวมสำนวนส่งปปช.ได้แล้ว นอกจากมายื่นตรงนี้แล้วตนจะยื่นกับหน่วยงานต่างๆอีกด้วยหนึ่งในนั้นก็คือผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะที่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนชุดนี้และยื่นต่อรักษาการผู้บัญชาการตำรวจในฐานะที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั่วราชอาณาจักรเพื่อให้เกิดการสั่งการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมให้เกิดความสงบในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามนโยบายของท่านนายก และตนกับบิ๊กโจ๊กเชื่อว่าการกระทำดังกล่าวเพื่อให้เกิดเงื่อนไขนำไปสู่การแต่งตั้งบิ๊กโจ๊กเป็นผบ.ตรไม่ได้ที่ทำอยู่มันไม่ถูกควรจะยุติได้แล้วและก็รวบรวมสำนวนส่งปปช.ผิดถูกก็ให้ปปช.ที่มีอำนาจหน้าที่พิจารณาผู้ที่ถูกกล่าวหาก็จะได้เข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ส่วนหมายเรียกที่ออกมาก่อนหน้านี้จะครบกำหนดที่จะเข้าสู่เงื่อนไขการออกหมายจับแล้วทนายระบุว่าบิ๊กโจ๊กไม่กังวลเพราะยังไม่มีการนับหนึ่งอะไรทั้งนั้นไม่ได้เห็นหมายไม่ได้รับหมายใดๆซึ่งวันนี้จะมีการยื่นต่อหน่วยงานที่ตนพูดไปเมื่อสักครู่นอกจากนี้ในช่วงบ่ายบิ๊กโจ๊กจะยื่นฟ้องต่อเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยโดยรายละเอียดจะแถลงทีเดียวที่ศาลทุจริตประพฤติไม่ชอบกลาง